อาจารย์เจตโทณวณิกอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
อาจารย์พอทราบไหมครับตกลงใครเป็นนักเลงใครเป็นใครในสภาที่อาจารย์ อาจารย์เป็นนักกฎหมายอยู่ด้วยครับ
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณวัฒนพงศ์ครับคำว่านักเลงในสมัยปัจจุบันเนี่ย
<laughs> ฮะ
มันไปใช้ปนกับคำว่าอันธพาล
ไม่ได้นะนักเลงนี่จริงๆแล้วเป็นความหมายดีใช่ไหมอาจารย์หมายถึง
ใช่เวลาที่ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณวัฒนพงศ์ท่านผู้ชมผู้ฟังลองนึกคิดตามนะครับว่า
อ๋อ
เวลาที่ใครเป็นคนใจถึง
อืมใจนักเลง
พึ่งได้ ถึงไหนถึงกันเราบอกใจนักเลง
อ๋อ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
สมัยก่อนเวลาที่ มีเรื่องมีราวอะไรเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้ละ ต้องไปหาพวกพี่นักเลงมาช่วยดูแล
อืม อืมอืม
คือเอาล่ะอาจจะไม่ได้เป็นคนเรียบร้อย
ใช่
คนเรียบร้อยคงเรียกยากว่าจะเป็น
เป็นนักเลงไม่ได้อืม
คนนักเลงหรือว่าใจนักเลง
ครับ
แต่ ก็ไม่ได้เป็นคน หยาบช้าไม่ได้เป็นคนเลวทราม
ครับ
ซึ่งมันต่างจากอันธพาล
โอ้อันนั้น
ทุกวันนี้เวลาถามกันเนี่ย
เกเร อืม
ยกตัวอย่างโทษนะพูดหยาบคายหน่อยคุณวัฒนพงศ์มึงนักเลงเหรอ
อืม
ไอ้เนี่ยมันไม่ใช่มันต้องถามว่ามึงอันธพาลเหรอถ้าพูดกันตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นไอ้วิถีทางในการที่
ฮะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาแล้วมาใช้ในสภาเนี่ย คือผมคิดว่ามันก็คนละเรื่อง กับในลักษณะของสังคม
ครับ
เราอาจจะพูดกันเป็นการหยอกเย้าได้ในสภาแบบที่มันยังพอเหมาะสมในบริบทที่ยังคุยกันได้เช่น
อืม
โอ้ยพี่พูดอย่างนี้กันนักเลงสิเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็ไปต่อ
ฮะ
แต่ลักษณะของการจะเป็นนักเลงก็ตามจะเป็นนักเลงแบบใจถึงพึ่งได้ดูแลกันหรือเป็นคนใจนักเลงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันควรจะเข้ามาอยู่ในสภา มันเป็นเรื่องราวในสังคมหรือว่ามันเป็นเรื่องราวในสิ่งที่มันเป็นลักษณะการใช้ชีวิตเป็นวิถีชาวบ้านแบบผมแบบคุณวัฒนพงศ์หรือใครต่อใครอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
มันพอพูดคุยกันได้แต่พอเข้ามาในสภาเนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า นักเลงเนี่ยก็ก็อาจจะมีความไม่สุภาพอยู่บ้างพูดกันตรงๆนะครับและลักษณะของคนที่มีความเป็นนักเลงหรือว่าใจนักเลงเนี่ยก็อาจจะผงผาง
ครับ
แล้วก็อาจจะไม่เรียบร้อยอยู่ ทีนี้เนี่ย มันถ้าจำเป็นที่จะต้องเป็นตัวอย่างอันดี มันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ คนที่ดำรงชีวิตแบบ มีความเที่ยงธรรมในสิ่งที่เขาทำมีความตรงไปตรงมา
อืม
ไม่รังแกผู้คนช่วยเหลือบรรดาคนอ่อนแอ ใครเก่งมาเรเกเรเนี่ยเขาจะต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือ อันนี้ใช่แต่ถ้าจะเป็นตัวอย่างในความเป็นคนสุภาพพูดจาเรียบร้อย
ครับ
ทำยังไงให้บรรดาคนทั้งหลายเนี่ยมองเห็นว่าเอออันนี้มันคือ สิ่งที่คนที่จะเป็นแบบอย่างของสังคมควรจะเป็น
อือฮึ ฮะ
อันนี้มันใช้ในสภาไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับสมมุติว่าผมพูดจาไม่สุภาพโผงผางพูดคำด่าคำแล้วก็สบถไปด้วยเนี่ยนะครับ
อือฮึ
อันนี้ผมอาจจะเป็นนักเลงได้นะ
ฮะ
ใครมาหาผม ผมช่วยเหลือเจือจานใครมีปัญหาพึ่งได้ ใครมาทำตัวเก่งมาเรเกเรผมส่งคนไปจัดการอะไรแบบเนี้ย
ครับ
คือ มันอาจจะถือได้ว่าเฮ้ยนี่นักเลง แต่ถ้าเข้าไปในสภาคุณทำแบบนั้นไม่ได้
อือฮึๆ
การแต่งกาย ในฐานะสมมุติผมเป็นนักเลงผมใส่กางเกงยีนเสื้อยืด ถ้าสมัยก่อนคุณสนพงศ์อาจจะพอจำได้เอาบุหรี่ซองบุหรี่เหน็บเข้าไปในไหล่ด้วยอย่างเงี้ย
ครับ เออ <chuckles> เห็นอยู่จำได้
ไอ้นั่นอาจจะทำได้แต่ในสภาทำไม่ได้ในสภาต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย
ครับ อือฮึ
มันมีความเป็นระเบียบ
เคารพสถานที่อืม
มีพิธีการนะครับมีสิ่งที่มันจำเป็นที่ต้องใช้ถูกต้องเคารพสถานที่แล้วก็
ครับ
คือต้องให้เกียรติประชาชนทั้งหลาย
ครับ
นะครับก็เหมือนกันคุณวัฒนพงศ์สมมตินะเราจะแต่งตัวไปเที่ยวห้างอะไรยังไงแบบไหนเราก็แต่งไปเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องไปออกสาธารณะขึ้นเวทีพูดคุยกัน
อืม
ถ้าเราไม่ใช่เป็นดาราที่สามารถแต่งกายลักษณะแฟชั่นได้
อืม
เราก็ต้องแต่งกายเรียบร้อย
ครับ
นะครับใส่เสื้อเชิ้ตใส่ต่อให้เป็นเกงยีนหรืออะไรก็ตามมันก็ต้องอยู่ในลักษณะสุภาพไม่ใช่สีแบบฉูดฉาดในลักษณะที่มันไม่เคารพผู้ฟังไม่เคารพผู้ชม
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้ผมว่าพอย้อนกลับเข้ามาในสภาวิถีทางในการผลักดันกฎหมาย มันก็เป็นสิ่งที่สุภาพชนต้องทำให้เห็นถึงความสุภาพจริง
สุภาพชน
ไม่ใช่ว่าอ้างตนเป็นสุภาพชนแต่ไม่ได้เห็นความสุภาพและที่สำคัญเนื้อหาที่พูดกันเนี่ยนะครับ
ฮะ
คือบางครั้งเนี่ยเอาอย่างสองสามเสียงอะไรต่างๆที่คุณวัฒนพงศ์ปล่อยเนี่ยนะครับ
ฮะ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้รู้อยู่แก่ใจ คือนรกอยู่ที่ไหนสวรรค์อยู่ที่ใดมันก็อยู่ที่ตัวตนนั่นแหละ
อืม
คุณทำสิ่งที่ดีคุณก็รู้อยู่ว่าดีคุณทำสิ่งที่ไม่ดีคุณก็รู้อยู่ว่าไม่ดีคุณเอาตนลงเป็นทาสใครคุณรับใช้ใครคุณก็รู้อยู่ เวลาคุณพูดแล้ว คุณปกปิดความรู้สึกบางประการ แล้วมันปกปิดไม่อยู่ มันก็จะสะท้อนมาในคำพูด
อืม
ทัศนคติบางอย่างเวลาที่คุณนำเสนอมันก็จะค่อยๆไหลเรื่อยมาตาม แต่ละถ้อยกระทงความที่คุณกล่าว พูดกันในสภาอย่างยกตัวอย่างสมมตินะครับจะพูดเรื่องคุณทักษิณเอ่ยหรือว่าจะพูดเรื่องบุคขบวนเสด็จจะพูดเรื่องประชาธิปไตยอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันจะเห็นชัดเลย เวลาคนลุกขึ้นมาพูดแล้วบอกว่า นี่ตกลงไล่ล่าแม่มดเหรอ นี่สำนึกนึกถึงว่ามันเป็นเรื่องเป็นปัญหาไหม
อืม
มันเป็นสิทธิและเสรีภาพ
อืม
มันใช่เรื่องสิทธิและเสรีภาพเหรอ
อืม
อันนี้มันเป็นบุคคลสำคัญเข้าใจว่าต้องคุ้มครอง คือถ้าสำหรับผมนะ พวกผู้ประดานี้เนี่ยจะพรรคไหนก็แล้วแต่เนี่ยตั้งแต่คุณเศรษฐาเนี่ย ตอนหลังมากล้อมแกล้มกล้อมแกล้มตอนแรกเนี่ยพูดเรื่องบุคคลสำคัญบุคคลสำคัญผมก็พูดใครๆก็พูดว่ามันไม่ใช่เรื่องบุคคลสำคัญนะ
อืม
บุคคลสำคัญเป็นเรื่องหนึ่งอย่าเอาพระบรมวงศ์ชั้นสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหากษัตริย์
อืม
หรือพระบรมวงศ์ชั้นสูงระดับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ครับ
อย่าเอามาเทียบบุคคลสำคัญไม่ได้อย่าอย่าคือยิ่งเวลาผู้พูดอย่างเงี้ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ
อืม
คุณกำลังคิดถึงว่าคุณเสมอด้วยพระองค์ท่านไหม
อืม
การที่พูดคำว่าบุคคลสำคัญเนี่ย การอารักขา และชั้นของการรักษาความปลอดภัยมันคนละเรื่องคนละระดับเนี่ยนะ
ห้า
เพราะฉะนั้นเวลาพูดบุคคลสำคัญมันไม่ใช่
อืม ครับ
มันเหนือไปกว่าบุคคลสำคัญอีก
อืม
และบรรดาคนที่พูดเรื่องว่าทุกๆคนก็มีสิทธิเสรีภาพถ้าจะไม่ให้เขาแสดงออกอะไรเลยนี่มันคือการแสดงออกอะไร
อืม
สมมุตินะครับว่าไล่ตีไล่ต่อยกันไปนี่คือการแสดงออกเพราะอะไรพูดกันง่ายๆนะเพราะกูเกลียดมึงอย่างเงี้ย
อืม
เราพูดกันหลายทีแล้วนะครับในแดนแห่งเสรีภาพเนี่ยถ้าเราพูดเรื่องเสรีภาพนะ คุณวัฒนพงศ์เกิดมาอยากทำอะไรก็ทำได้นะผมเกิดมาอยากทำอะไรก็ทำได้แม้กระทั่งฆ่าคนก็ทำได้นะพูดถึงเรื่องเสรีภาพเนี่ย
อืม
เสรีภาพแต่จำเดิมถ้าไม่มีกฎหมายเนี่ยมันจำกัดด้วยเสรีภาพกันเอง
อืม
เสรีภาพของคุณวัฒนพงศ์ก็จะถูกจำกัดด้วยเสรีภาพของผมฉันใดก็ฉันนั้นเสรีภาพของผมก็ถูกจำกัดด้วยเสรีภาพของวัฒนพงศ์แล้วพอเราอยู่ในสังคมเป็น
ห้า
หมื่นเป็นแสนคนเสรีภาพก็จะจำกัดซึ่งกันและกันใครไปตบไปตีใครคนอื่นๆเขาก็จะมาตบมาตีตน
ไม่อย่างนั้นก็จะออกมาฆ่ากัน
แต่เราปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแดนแห่งเสรีภาพปล่อยให้มันเป็นอิสระอยู่ของมันตามแต่ธรรมชาติจะนำพาไปไม่ได้
ครับ
มันจึงต้องมีบทบัญญัติของกฎหมายขึ้นมาลิดรอนเสรีภาพอันนี้เราต้องเข้าใจว่า บรรดาเสรีภาพทั้งปวงที่ถูกจำกัดโดยกฎหมาย ไม่ใช่เพราะว่า อย่างที่บอกครับแต่จำเดิมไม่มีกฎหมายหรือแม้กระทั่งในตัวตนของคนทุกคน มันก็เหมือนสัตว์สิ่งทั้งหลายแหละอยากจะทำอะไรก็ทำ
อืม
แต่พอเป็นมนุษย์จะอยู่ร่วมกัน มันต้องลิดรอนเสรีภาพกันได้ มันต้องมีการจำกัดวง ส่วนสิทธิคนละเรื่องกับเสรีภาพสิทธิต้องมีกฎหมายรองรับ
อืม
สิทธิเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดบัญญัติให้ถ้ากฎหมายบอกว่ามีสิทธิก็มีกฎหมายบอกไม่มีสิทธิก็ไม่มีมันต่างกันกับเสรีภาพ
อืม ห้า
ดังนั้นสิทธิเนี่ยมันต้องมีบทบัญญัติของกฎหมายเสมอคนมักจะพูดสิทธิเสรีภาพสิทธิเสรีภาพต่อกันไปเหมือนเวลาเราพูดบริหารจัดการบริหารจัดการคือคำภาษาไทยเนี่ยมันมีเสน่ห์
อืม
แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้เพราะว่า บางทีใช้โดยมีและหรือก็ได้บางทีใช้โดยไม่มีและหรือก็ได้เขียนติดกันก็ได้เขียนห่างกันก็ได้เขียนติดกันมีความหมายหนึ่งเขียนห่างกันมีความหมายหนึ่งเนี่ยอันนี้มันมันมีเสน่ห์ตรงนั้นแต่ว่าในความมีเสน่ห์ต้องระมัดระวังการใช้เพราะว่า มันต้อง อาศัย ความละเมียดละไมในการใช้พอสมควร
อืม
นะครับความรู้ ความเข้าใจมันอาจจะต้องถ่องแท้ถ้าหากว่าจะใช้ได้แบบที่ เรียกว่าพิสดารคือพิสดารนี่ไม่ได้หมายความว่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์อะไรแต่ละเอียด เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอท่านไปพูดในสภามันแสดงนัยยะที่ ท่าน มีความรู้สึก มีความนึกคิดและทัศนคติอยู่ ดังนั้นเนี่ยปัญหามันจะไม่จบ
อืม
และที่สำคัญอย่างวัฒนพงศ์ผมฟังฟังดูนะผมว่ามันมีคนสองประเภท คนประเภทหนึ่งเนี่ย รับรู้ว่านักวิทยาศาสตร์ท่านค้นพบกันมานานแล้วล่ะ ว่าโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองดวงจันทร์ก็หมุนรอบโลกแล้วก็หมุนรอบตัวเองไปด้วยดวงอาทิตย์ก็หมุนรอบตัวเองสุริยะจักรวาลในที่เราอยู่กันเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช่สุริยะจักรวาลเดียว
อืม
ทุกอย่างหมุนรอบกันไปหมดดังนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยการเกื้อกูลกัน แต่ยังมีคนบางกลุ่มยังเชื่ออยู่ว่าโลกแบน
อืม
และทุกอย่างหมุนรอบโลกและตัวเองยืนอยู่ตรงกลางโลกเป็นเจ้าโลก มันจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็เพราะเหตุนี้แหละครับคุณวัฒนพงศ์
อืม อาจารย์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้เนี่ย คือมันเกิดจากคือถ้าให้ผมมองปรากฏการณ์สังคมผมคงรู้สึกว่าเกิดจากความที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเฉยๆคือไม่ใช่ว่า แค่คือการที่ตะวันเนี่ย บีบแตรใส่ขบวนเสด็จหรือพยายามจะขับรถแทรกเข้าไปและแน่นอนมันมีคลิปนะฮะอาจารย์สมัยนี้ก็มีคลิปแต่ว่าปรากฏการณ์นี้ก็สุดที่จะทนแหละ
ครับ
แต่ดูเหมือนมันไม่ใช่ปรากฏการณ์เดี่ยวๆคน รู้สึกว่านี่เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ฉันต้องทำอะไรบ้างแล้วอะอาจารย์คือผมผมรู้สึกว่าการที่คนผู้เฒ่าผู้แก่ที่สูงอายุ ศิษย์เก่าจุฬาหรือแม้แต่โรงเรียนในร้อยจปรที่ปกติแล้วไม่เคลื่อนไหวแบบนี้แต่ว่าก็ทนไม่ไหวพระอาจารย์เนี่ยในขณะเดียวกันก็รุ่นพี่รุ่นน้องอาจจะนับกับพระองค์ท่านตามแบบไทยนะอาจารย์ปกติเราก็เราก็ก็ศึกษาในจุฬาหรือไม่ศึกษาในจุฬาทุกที่ไปหมดเลย
ครับ
มหาวิทยาลัยที่อาจารย์สมเด็จพระเทพเคยไปทรงสอนหนังสือให้กับที่ไหน
ครับ
แม้แต่ข้าราชการหรือโอ้สะพานพระรามเก้าเมื่อวานยังเปิดสีม่วงเลยอาจารย์คือโอกาสเป็นปรากฏการณ์จริงๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับวันพิเศษใดๆของพระองค์ท่านเลยทุกคนออกมาเพื่อการนี้คือการถวายกำลังใจทูลกระหม่อม สมเด็จพระเทพอาจารย์มองปรากฏการณ์นี้ยังไงเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเจ้าเด็กตะวันนี่มันทำหรือว่ามันมันยังไงอาจารย์ฮะ
ครับ ต้องคิดอย่างนี้นะครับคุณวัฒนพงศ์เอาละ ในมุมที่เรายังให้ความเป็นธรรมกับผู้คนทั้งหลายเนี่ย ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงว่า คนสองคนที่ขับรถไปอาจจะไม่ได้รู้กำหนดการหรือหมายกำหนดการ
อือฮึ
เราไม่สามารถทราบได้ครับว่าในวันนั้นที่พระองค์ท่านเสด็จ
เขารู้ไม่รู้ อืม
เป็นกำหนดการหรือเป็นหมายกำหนดการ
อือฮึ
มีผู้ใหญ่เนี่ยท่านสอนผมว่าคนมักจะใช้สลับสับกันนะครับเวลาถ้าเป็นหมายกำหนดการเนี่ยท่านบอกว่ามันต้องเป็นเรื่องของพระมหากษัตริย์
ครับ อืม อ่าเป็นพระราชพิธี
นะหรือ
ครับ
เสด็จแทนพระองค์
ใช่ครับ
หรือเป็นเรื่องที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสด็จ
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่พระองค์ท่านเสด็จเป็นการส่วนพระองค์หรือเสด็จในพระราชกรณียกิจส่วนพระองค์แต่ละพระองค์
อืม
อันนี้เนี่ยจะเรียกว่ากำหนดการ
ก็เป็นกำหนดการปกติแหละอืม
อ่าดังนั้นเราไม่รู้นะณวันนั้นที่พระองค์ท่านเสด็จ
เป็นหมายหรือเปล่าครับ
เป็นกำหนดการหรือหมายกำหนดการเอาละไม่ว่ากัน
ครับ
หมายกำหนดการมีคนบอกว่าค้นได้กำหนดการก็มีคนบอกว่าค้นได้อันนี้สมมุติให้ความเป็นธรรมผมว่าสองคนนั้นอาจจะไม่รู้
ครับ
แต่เมื่อไปถึง เราอยู่ประเทศไทยมาต่อให้อายุสิบกว่าอายุยี่สิบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ต้องมีความคุ้นเคยพอสมควร กับขบวนทั้งหลาย
อืม
ผมไม่ปฏิเสธว่าเราก็มีขบวนเยอะแยะขบวนขบทบอาจจะไม่มีใครรู้หรอกแต่คนก็เดาได้นี่ก็ต้องขบวนผู้ใหญ่ผู้โตสักคนหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดสมมติทำสุภาพเรียบร้อยหน่อยประชาชนก็จะหลีกทางให้นะ
อืม
แต่ถ้าทำเกินเลยไปไล่บีบแตรกับเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่เขามากเนี่ย อันเนี้ยถ้าเกิดเขาจะไม่หลีกบ้างเพราะทำไม่สุภาพอันนี้ผมคิดว่ามันไม่เป็นไรเท่าไหร่นะ
ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้โตเหล่านี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่ผู้โตมาจากไหน ท่านแต่เพียงแค่มีตำแหน่งแล้วก็ทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
อืม
อาจจะมีความจำเป็นบางประการเราก็อะลุ่มอล่วยกันได้แต่ไม่ใช่ว่าท่านจะต้องได้รับความคุ้มครองดูแลอะไรมากมายจนกระทั่งท่านจะไประรานประชาชนได้ อันนี้มันคุยกันได้
อืม
แต่ขบวนเสด็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งของพระบรมวงศ์ชั้นสูง มันเป็นที่รู้กันครับเราเห็นเราก็รู้ อันนี้แหละ ผมว่าสองคนนั้นตั้งใจ ในการที่จะบุกเข้าหา แล้วก็ตั้งใจที่จะบีบแตรแล้วการที่ถ่ายคลิป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ่ายของตัวเองแล้วส่งไปยังบรรดาแฟนนานุแฟนของตัวเองทั้งหลายเนี่ย ผมว่าแบบนี้มันหนีหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเรียกว่ายุยงปลุกปั่น
ครับ
แล้วคุณวัฒนพงศ์ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาไปประกอบกับหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งนะครับ เราจะพบว่า ถ้ายกตัวอย่างเป็นแบบบ้านๆง่ายๆเนี่ย วันหนึ่งคนเขียนว่าพ่อเรา ว่าแม่เรา อีกวันหนึ่งก็ด่าทอว่ากล่าว อีกวันหนึ่งก็เอาเรื่องโน้นเรื่องนี้ของพ่อแม่เรามาแล้วจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งเนี่ย บุกเข้าใส่พ่อแม่เราจะทำร้ายพ่อแม่เราเนี่ย ตกลงทั้งหมดที่ทำเนี่ย ในส่วนหนึ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกว่ามันเป็นขบวนการ
อืม
เพื่อเซาะกร่อนบ่อนทำลายเนี่ย
ครับ
ไอ้ประเภทเขียนว่าโน่นขึ้นเวทีว่านั่นสมมุติว่าตกตัวอย่างเป็นว่าเขียนว่านี่ยกขึ้นเวทีว่านั่นเนี่ยแล้วว่าพ่อแม่เราเนี่ยนี่มันเซาะกร่อนบ่อนทำลายพ่อแม่เราไหม
อืม
ด่าทอพ่อแม่เราจนกระทั่งสุดท้ายบุกเข้าจะทำร้ายพ่อแม่เราเนี่ย เราในฐานะมนุษย์ปุถุชนทั่วไปเนี่ย ทนเอาไม่เป็นไรเป็นคนดีแล้วทำไมคนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ไม่เคยทนอะไรเลย ทำแต่ผิดกฎหมายแล้วไม่ สังเกตดูว่ากฎหมายเหล่านั้นบ้านเมืองไหนก็มีไหม แต่แต่ละบ้านเมืองก็ย่อมมีสิ่งที่จะต้อง
ครับ
ดูแลรักษาปกป้องคุ้มครองแตกต่างกันไป เหมือนกับเราคนไทยเนี่ย เอาล่ะถ้าอยากเป็นฝรั่งมังค่าเดินเจอหน้าพ่อแม่ตอนเช้าก็ลูบหัวพ่อแม่ซะ แล้วถ้าเกิดสมมติพ่อแม่ถามว่าเสื้ออยู่ไหนเหรอลูกก็เอาเท้าชี้ซะ ทำแบบฝรั่งน่ะมันใช่ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเราที่ไหน
อืม
ที่ใดมีสังคมที่นั่นมีกฎหมาย
ฮะ
กฎหมายย่อมก่อเกิดขึ้นประกอบร่วมกันกับวิถีของสังคม ดังนั้นเนี่ยวิถีของสังคมเป็นแบบหนึ่งกฎหมายก็เป็นแบบหนึ่งไม่ได้แปลว่ากฎหมายจะต้องเป็นแบบแผนเดียวกันแล้วเขียนเหมือนกันหมดแต่แน่นอนครับในความเป็นหลักนิติธรรมมันต้องมีหลักนั้นร่วมกัน
ฮะ
และอาจจะเป็นหลักที่เป็นสากล แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำทุกอย่างเสมอเหมือนกันหมดแล้วท้ายที่สุดก็คือว่าสถาบันหลักของบ้านเมืองหนึ่ง
อืมอืมอืม
กับสถาบันหลักของอีกบ้านเมืองหนึ่งมันอาจจะต่างกัน
อืม
อย่างเช่นบ้านเมืองอย่างอเมริกาที่เขาก่อเกิดขึ้นมามีประธานาธิบดีเลย เขาก็ดูแลประธานาธิบดีแบบหนึ่ง
อืม
บ้านเมืองที่ก่อเกิดมาแบบเรา
อืม
มีพระมหากษัตริย์เราก็ต้อง ถวายการดูแลพระองค์ท่านอีกแบบหนึ่ง
ฮะโหยอาจารย์
แล้วการสืบสานมายาวนานมันก็แตกต่างกันและท้ายที่สุดเนี่ยนะคุณวัฒนพงศ์
ฮะ ใช่คือ อือฮึ ครับ
เอายกตัวอย่างอย่างประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยเขาก็ดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลพี่ดูแลน้องดูแลบรรดาคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องดูแล
โอ้โห อ่า
แต่นั่นเป็นระบบหนึ่งนั่นมันเป็นระบบหนึ่งแต่ระบบที่เป็นพระบรมวงศ์ชั้นสูง
ครับ ครับ
และระบบที่เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สืบสานกันมาบรรพบุรุษเราร่วมกันสร้างมาจนจะพันปีเนี่ย
อืม
มันคนละเรื่องนะ
อืมอืม ที่จริงประธานาธิบดีก็ไม่ได้ดูแลน้อยนะอาจารย์นะคือเราเห็น
เขาไม่ได้ดูแลน้อยและที่สำคัญก็คือว่าเชื่อไหมเพื่อนผมบอกว่าไงว่าวัฒนพงศ์
ไม่น้อย แล้วโอ้โหแรงด้วยอืมอืมอืม
วันก่อนผมก็พูดในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งผมบอกว่าเนี่ยนะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอเมริกานะเราไม่ได้มานั่งเถียงกันว่าผิดไหมจะต้องติดคุกไหมจะต้องดำเนินการไง
อุ้ย อาจารย์มี
เราจะมานั่งเถียงกันว่าอะไรรู้ไหมเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุเปล่า
แน่นอนถ้าเป็นอเมริกานะคือเรื่องจอร์จฟลอยด์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะที่เขากดคอจนหายใจไม่ออกตายอย่างที่รู้เนี่ยแต่ถ้าเป็นขบวนประธานาธิบดีนี่คือฟาดไปแบบเละไปแล้วอืม
ใช่แต่ถ้าเกิดขับรถบุกเข้านะนะครับ ผมอย่างนี้คุณวัฒนพงศ์อันนี้ก็ต้องเอาละพูดกันก็ต้องพูดกันเหรียญทั้งสองด้าน
ครับ
คุยกับท่านที่ เคยทำหน้าที่ในเรื่องของการอารักขา ท่านบอกเอาละเราก็ต้องยอมรับกันนะ
อืม อืม
ว่า เจ้าหน้าที่หละหลวม
อืม
อาจจะขาดการ ทบทวน
ฮะ
การฝึกซ้อม
ฮะ
การทดลองสถานการณ์
อืม
การปรับเปลี่ยน ในลักษณะถ้าหากว่ามันมีเหตุจรมา
ครับ
และการฝึกสถานการณ์จริง
อืมอืม
ในการรับเหตุเปลี่ยนแปลง
ฮะต้องต้องเติมตรงนี้ไปนิดนึงอาจารย์เพราะว่าปัจจุบันนี้คนบางคนนะอาจจะยังไม่ทราบว่า ขบวนเสด็จเนี่ยไม่ได้ปิดถนนแล้วไม่ได้ปิดตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่
คือล่าสุดเนี่ยทางกองทัพบกเขาโฆษกเขาก็ออกมาย้ำซึ่งเราเป็นสื่อมวลชนเราทราบอาจารย์เจตก็คงทราบว่าตอนนี้ขบวนเสด็จเนี่ยจะเสด็จไปพร้อมกับ รถที่วิ่งไปได้พร้อมกันแต่จะกันช่องทางซึ่งมันทำให้การดูแลยิ่งจะต้องละเอียดรัดกุมขึ้นไป
เดี๋ยวเพิ่งพูดผมออกอากาศอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ครับซึ่งซึ่งตอนนี้พลเรือตรีธนิตพงศ์ศิริเสวตศักดิ์เนี่ยนะครับโฆษกกลาโหมก็บอกว่าไม่มีการปิดจราจรเมื่อมีขบวนเสด็จไม่มีมานานแล้วซึ่งในหลวงเนี่ยในหลวง ห่วงใยก็กลัวว่าจะมีผลกระทบใดๆก็อย่างที่เราทราบว่าในหลวงท่านก็ทราบเรื่องของประชาชนดีท่านก็ท่านก็ไม่ให้ปิดขบวนไม่ให้ปิดถนนเพื่อขบวนเสด็จเสด็จแล้วทุกระดับชั้น
ครับ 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 ครับใช่
ก็ก็อันนี้อันนี้อันนี้บอกเพราะฉะนั้นการดูแลจะต้องละเอียดรัดกุมยิ่งขึ้นอย่างที่อาจารย์ว่าด้วย
ถูกต้องถูกต้องอันนี้จริงและทีนี้เนี่ยเอาละ
อืม ครับ
ท่านผู้ใหญ่ท่านนี้ก็บอกว่านั่นเป็นข้อหนึ่งซึ่ง ทาง ฝ่ายรปภรักษาความปลอดภัยถวายการอารักขาถวายความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องไป เข้มงวดกวดขัน
อืม
เพราะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยคือคือต้องบอกว่ามุ่งเข้าสู่ขบวนเสด็จได้ระยะใกล้ขนาดนั้น
อา
บีบแตรและทำสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ยนะครับแล้วไม่สามารถที่จะตัดตอนไม่ให้ไประคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเนี่ย
อืมอืมอืม
แม้กระทั่งสมมุตินะว่าเหตุแบบนี้เกิดขึ้นกับ บุคคลสำคัญ
ครับ
เช่นนายกรัฐมนตรีหรือผู้บัญชาการทหารบกอะไรก็ตามที่มีรถบุกเข้าใส่ได้
อืม
หรือมุ่งประสงค์ในทางร้ายได้เนี่ยอันนี้แปลว่าการรักษาความปลอดภัยหรือการอารักขาจะย่อหย่อน
อืมอืม
ผมถึงได้บอกว่าถ้าเกิดเป็นประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะผมคุยกับคนที่เขาเป็นอดีตไอ้ secret agent เนี่ยเป็นแบบเป็นแบบคนที่ทำงานลับเนี่ยครับ
อืม อืม ใช่ใช่ อ่า Secret Service
เขาบอกว่าพวกมันจะมีมันจะมีคนสองลักษณะนะเขาเรียก
อ่า
protective agent อันนี้พวกนี้เปิดเผยเราจะเห็นหน้าเดินใส่สูทอะไรพวกนี้นะ
ครับ อืม อ่าครับ
กับ secret agent เราจะไม่รู้หรอกพวกนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงแบบไหน
อือฮึอืม
ถ้าสถานการณ์มัน ประเมินแล้ว protective agent คือคนที่อยู่หน้างานไม่สามารถจัดการได้เพราะเหตุอาจจะมองไม่เห็น
อืม อืม
หรือไม่ทันการหรืออะไรก็ตามบรรดา
ฮะ
secret agent ซึ่งอาจจะมี sniper อยู่
อืม
อาจจะจำเป็นต้องส่อง
อืม
จะส่องคนส่องรถหรือว่าทำไงก็แล้วแต่แต่จะต้องตัดไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม
ให้หยุดอืม ครับอืม
เพราะมันมีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งอันนี้เราไม่ได้เคยใช้เลยนะครับ
ครับ อืมอืม
เราไม่ได้เคยใช้เลยแล้วไม่ได้แปลว่า มันจะไม่มีพยันตรายเกิดขึ้นนะแต่ปรากฏว่าพอมันเกิดเหตุแบบนี้คุณวัฒนพงศ์สิ่งที่ต้องคิดสองอย่างก็คือว่า
อืมอืมอืม
เอาละย่อหย่อนละหลวมก็ต้องทำไป
ครับ
การที่พระองค์ท่านทรงพระมหากรุณาธิคุณไม่ต้องไม่ประสงค์จะทรงให้ราษฎรเดือดร้อนเกินไป
ห้าครับ
มันจะทำไม่ได้ซะแล้วสิ
อืมอืมอืม
ผมว่าเอายังไงก็ตามนะอย่างผมอย่างคุณวัฒนพงศ์ผมเชื่อว่า ปิดถนนก็ต้องปิดถนนเขาเนี้ย
อืม
ปิดมันสองเลนก็ต้องปิด
อืมอืม
ใครจะบอกลำบากเดือดร้อนยังไงก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นแค่เพียงความเสียหายที่ไม่อาจเยียวยาได้นะคุณวัฒนพงศ์
ใช่ใช่ใช่อืม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่บ้านเมืองนี้จะลุกเป็นไฟแล้วเชื่อผมได้อย่าลุกขึ้นมาพูดสิทธิมนุษยชนอะไรเลยผมเชื่อว่าเราฆ่ากันตายแน่นอน
เลอะเทอะอืม เข้าใจใช่อาจารย์อืมอืมอืม
ถ้าเราไม่ต้องการไปถึงขั้นนั้น
ครับ
พวกคุณทั้งหลายลุกขึ้นมาเนี่ยแสดงความจริงใจผมว่าบรรดาพลพรรคก้าวไกลทั้งหลายขอออกชื่อตรงไปตรงมาไม่ได้แสดงความจริงใจใดๆทั้งสิ้น
อืม
ในการแก้สถานการณ์นี้เลย
อืม
คุณไม่ได้ปกป้องพระองค์ท่าน คุณกลับปกป้องบรรดา เด็กๆของคุณหรือบรรดาพรรคพวกพวกพ้องของคุณ
อืม
นั่นคือสิ่งที่พวกคุณทำนั่นคือสิ่งที่พวกคุณพูด แล้วคุณไม่ได้ปรามบรรดาคนที่ก่อการแต่คุณพยายามที่จะ ข่มขู่สังคม
อืม
แล้วผมพูดสะท้อนภาพแบบที่คุยกับใครหลายคนมาว่า เพลงชาติไทยที่ ถูกเขียนเอาไว้ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดเนี่ย
อืม
ถ้าคุณต้องการที่จะลุกขึ้นมาทำแบบนี้แล้วคุณบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันในสังคมไม่ได้
ก็ไม่ต้องอยู่
ผมว่าถ้าต้องฆ่ากันตายจนกระทั่งฝั่งใดฝ่ายหนึ่งเหลืออยู่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เออ
มันก็คงจะมีคนยอมที่จะทำแบบนั้นเอาก็ได้ถ้าคุณคิดว่า ฉันจะล้มเจ้าล้มนายให้ได้แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าฉันจะต้องรักษาเจ้ารักษานายให้ได้จะต้องฆ่ากันตายจนกระทั่งเหลือแต่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็คงจะจำเป็นถ้าคุณจะเลือกหนทางนั้น
อืมอืม ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ายั่วยุอย่าปลุกปั่นอย่ายุยง
อืม
อย่า
สถาบันกษัตริย์ในบ้านเราสำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่มีจะฆ่ากันหนักกว่าที่
ใช่
ที่ที่ทะเลาะกันเรื่อง
แล้วมันจะ
<laughs> เรื่องว่ามีหรือไม่มีเนี่ย
อย่าบอกอย่าบอกว่าจะฆ่ากันเพราะพระองค์ท่านจะฆ่ากันเพราะพวกคุณ
ไม่ใช่เออจะฆ่ากันเพราะไม่มีหนักเหลือเกิน
พวกคุณเพิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยเอาล่ะต่อให้ไม่รู้นะคนที่แก่ที่สุดของพรรคก้าวไกลคุณไปลากมาเลย
อืม
แล้วคุณอยู่ที่บ้านนี้เมืองนี้มากี่ชั่วรุ่นผมไม่อยากจะพูดจาอะไรแบบนี้นะคุณวัฒนพงศ์แต่ว่ามันต้องพูดมันจำเป็น
ครับ เออตรงตรง
สถาบันพระมหากษัตริย์พระองค์ท่าน ได้ทรงอยู่คู่กับบ้านเมืองมามากน้อยแค่ไหนเอาล่ะ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรงเคยตรัสไว้ว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอกพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ
อืม
แต่พวกคุณใครมีคนไหนสมบูรณ์แบบบ้างไหม มีใครมีคุณูปการต่อบ้านเมืองนี้มหาศาลเช่นพระองค์ท่านไหม ต่อให้เป็นพระมหากษัตริย์อย่างที่หลายๆคนยกขึ้นมาแล้วพระเจ้าเอกทัตล่ะ ผมว่าแม้พระเจ้าเอกทัตก็ตามที่ได้ทำให้เกิดการเสียกรุงครั้งที่สองก็ยังมีคุณูปการมากกว่าบรรดาพวกเราทั้งหลาย
โอ้ก็ ก็ตีความใหม่กันอยู่ครับอืม
ผมว่ามากกว่าผมด้วย
อืมอืมอืม
แล้วก็มากกว่าใครอีกประดามีมากมาย
ครับอืมอืม
อันนี้เราคิดถึงว่า พระเจ้าเอกทัตที่ใครต่อใครบอกว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ อาจจะ ทรงย่อหย่อนในการบริหารราชการแผ่นดินอาจจะมากที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยก็ได้นะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ผมก็ยังถือว่ามีคุณูปการมากกว่าบรรดาพวกเราประชาชนทั่วไป
อืม อาจจะท่านอาจจะทำดีที่สุดแล้วอย่างที่ว่าในสถานการณ์นั้นนะอาจารย์เนาะอ่าเข้าใจอ่ะอาจารย์หมดเวลาโอ้
ใช่
ต้องถือว่าขีดเส้นใต้ประโยคที่ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้อยู่เดียวๆไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนอยู่กับประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยอยู่กันสงบสงบสบายสบายทุกวันนี้เพราะมีประกอบอยู่ด้วยกันดังนั้นถ้าคิดจะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์และจะต้องลุกมารบกันเห็นที่จะรบกันก่อนก่อนที่จะต้องไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ผมสรุปถูกไหมอาจารย์
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับ
<laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand